เอาใบแล้วเอาผ้ากวมหัวแล้วนอนละเอาใบแล้วซักเสื้อกวมหัวแล้วนอนเราบ่สนน้ำไผอีกโอ้
อีบ้าเฮ้ยไปช้ามันแหล้ว
เราเมื่อย <laughs> แล้วอันนั้นเราเมื่อยแฮงเด้เราอันไปหากิซี
แต่ว่ามันมึงอะไรมันบ่อัดหัวไปจัก
แบ่จังเขากินหมักทั่วเนาะ
แม่นแม่นแม่นนั่นเถอะเดี๋ยวต้องมีผู้ใดผู้หนึ่งเข้าไปแล้วบ่อัดทั่วแบ่จังเข้าไปกินทั่ว
เบิดหมักทั่วเนาะ
บ่มีเลยเกลี้ยงเลยก็เข้าไปมื้อน่ะหาเบิ่งเออ
คอยก็ไปเบิ่ง
ที่ว่าเจ้ามีอันเจ้ามักแตงน่ะเป็นลายมากอยู่
แม่บ่กินเชยเนาะ
มักแตงน่ะบ่เขาเห็นอยู่ผักกันยัง
ควงขนาด
ผักหอมกันยังยังเบิดแต่มีแต่มักทั่วนี่ตัวแว่มักนี่
ก็พัก ผักกะเพราก็ยัง
ผักกะเพราผักอย่างอื่นน่ะยังเบิด
อาตู้ผักแพรวยัง
มีแต่หมักทั่วนี่บ่มีฮอดใบเลยเด้จักบ่มีใบจักกลางเลย
บุ้งกินบ่จ้า
บ่แม่น
บ่
เครือยังเกือบเบิด
คืออันยังเกือบเบิดเลยนี่
เนี่ยมันหมักกระโดดเนาะ
เป็นลายได้เถอะบ่ได้มือปีจักเทื่อบ่
อืม
บ่ได้
มากมากมีอีกนะมันกินเบิด
มามันก็ลายได้ข่อยเห็นได้ตะกี้น่ะ
มีโจรสี่ขาบุกบ้านไอ้เทิดบ่
ไม่ใช่
แบ้เฮ้ย
ลายตะกี้น่ะก็เห็นอยู่
อืม
แม่ไผ
บ่ยอมคุยกับไผเนาะสบายดี
อย่าเล่าแล้วเราอยากนอนหน่อยเถอะเนาะอ๋อบอกวัดหักมา
กินมักแตงกันเถอะอย่างนั้นนะฮะ
เอามากินแล้วนะโอ้ย
พอปิดมาให้เทิดบัดสิมากินมันแนว
นี่เถียงไอ้เถิดว่านี่
อ่าเอากินมา
อ่า
ป้อลายหมากเฮง
กิน
อ้าวเจ็ดเป็นหมากพุ่นแล้ว
แม่ก็เห็นลายอยู่ก็แห่งบริปิดได้มื้อไหน
ใช้ทุกอย่างนะ
หมากชุบก็มีได้
ใช้ทุกอย่างให้ไอ้เทิด
มีข่อยบ่ได้ปิดหมากสุกมัน
ไอ้เถิดหมากชุบก็มีได้
สุกเลย
เอ๊ะหมากแตงยาวหน่อย
อืม หมากทำบีแข้งนี่หน่วยมันสุกอะ
ว้าตัวว่าเด้อ
ใหญ่แฮง อลีมันสุกแล้วเป็นอย่างอย่างใหญ่หมากแตงกวานะ
เจ้าคือบ่ให้เธอจันนี่ว่าวัด
ยังแล้วว่าจะขึ้นตามกินกับลาวอยู่เถียง
เห็นบ่
อ่ามันให้ใหญ่บ่แล้วดอกมันนี่
บ่เหลือไอ้เทิด
มันเทิดยังบ่ทันกินข้าวเที่ยงยามสิชวนเราซ้อนรถเราขึ้นไปกินตามมักทั่วกินแล้วนี่
ไอ้เทิดเธอกินข้าวเที่ยงบ่ป๊า
นั่งไหม
บ่บออยากเข้าอีกแล้ว
ดตะ
ว่าดอกเนาะไอ้เทิดขึ้นตามมักทั่วคุยผักกาดหรือตามมักแตงบ่ไอ้เทิด
อืม
เนะเนาะ
ใช้แต่งอยู่ใช่หรอ
อืม
บ่รถนี่แหละข่อยปีนมักแตงเรามา
แตง แตงมาจะใช้น่ะ
แต่งไอ้เทิดแล้ว
ป๊าดตะ
กินกับเราคนละหน่วยเลยกินนี่
เล็กใหญ่ๆนะเนาะเล็กชีนะ
เล็กสบายนะบ่
ตัวเปเปช้ำนิ้วมือนี่เด้ดืนนิ้วมือนี่
นั่นแหละจะว่าเออเล็กสบายนั่นนะ
เราไปจนบ่ปากน้ำที่แท้เราหิวน้ำไม่ผัวกินอยู่กินนี่
ใช่เลย
เอ้าโคตรโหดบ่ซะ
ผู้หิวไปไว้โฮมเวิร์กพุ่น
โอ้ขอเปิดไปพักพุ่น
เออเอาครีมล็อกล็อกไว้บนในการพ่นนะ
โอ้มันจะแน่นเด้
ฉลาดอีหลีไอ้เทิด
อ่าได้เถอะ
เออไอ้เทิดแล้วฉลาดกว่า
อ่า เดี๋ยวเราก็ได้ใช้เสื้อกันยาวเด้เฮ็ด
ฮัตตะสบายสูบยาระวังมันใหม่เข้าได้สบายเอ้ย
ทั้งบาทเออคันไข่ปลาจน
เอา จ่อยหลายพี่น้องเอ้ยเหลือน้อยเดียว
แต่แม่เพิ่นเห็นโอ้
หุ่นห้อยแล้วเดี๋ยวนี้
ก็เลยให้ชื่อมาพี่น้องเลยเนาะ
มีทั้งหญ้าทั้งเข่าอยู่นี่ฮะ
มาแล้วเพิ่นบอกจังได้เถิด
วางนอนในเทิด
เสื้อผ้าเพิ่นบอกได้อยู่บ่บ่ได้บอกเลยเจ้าบ่ได้ถามว่าผู้ใดเอามาให้บ่ได้ถามบ่
พอแพทย์เว้าเรื่องนะ
แต่เพิ่นว่าจะได้จ้ะ
มันก็ต้องแพ้
เออเราก็ยังรู้จักเว้าบอกอยู่เนาะ
อืมแล้วเขาเครือคุมหัวไว้ทีนี้
เสือกหัวไว้
แบบว่าเรา
คนละสุดนะ
เราบุญมันแห้งเติบ
อ่าแม่เพิ่นให้ซื้อมาให้แต่เช้านะเสื้อกันยาว
มันเป็นอะไรนะยังวะ
เว้าอยู่บ่มื้อเช้านี่
อ่า
เครียดเจ้าบ่นี่บ่ได้เครียดเนาะ
อืม
ยิงตามอารมณ์เราบ่
ได้ยินจากความแล้ววันนี้บ่าววัด
มันเป็น หลายแล้ว
เราเว้าได้
อ่า
ข่าวมายังบ่ได้ยินจักความเนาะ
หยังเห็นแล้วครับบ่ได้มาดูได้
บ่ได้มาดุ
สองสามอาทิตย์ละ
เบิ่งว่าในคลิปข่อยก็ได้คลิปก่อนเขามาถ่ายนะเราบอกเราเว้าหั้นแหล้ว
เอานี่
เออ
สงสัยหลายคนแล้วบ่อยากหลายคนเนาะก็เลยเราบ่มักคนหลาย
อยู่ผู้เดียวไปจักแล้ว
ได้หอยบ่เนี่ยเทิด
หืมมันหนา
มันยังซะ
มันกระบก
ว่ามากบกไปจักแล้ว
มันเด้เพราะว่าเขาเจ้าซื้อได้มากระบกฮะแกเบิ่งดูบ่ว่า
งัวเอามากินแล้วก็เจ้าเก็บไว้
พามาพากินบ่บ่
เอาแล้วนายเทิดผลนี่แล้วชวนนายเทิดขึ้นตำมักแตงเนาะ
ตำบักแตงอยู่ใช้
เถียงแล้วแล้วอยู่นี่มันมีเครื่องครัวได้
ขึ้นไปตามพุ่นอีกบ่เดี๋ยวนี้
เออ
กลับไปกลับมาเฮาเนาะ
เด้เฮาเด้เฮาไข่นี่เดี๋ยวเอามัน
ขายนี่ก็ขึ้นที่เลยบัดนี้
เอาจะมาทางไหนมาพี่บ่
ไปมาทางนี้
เดี๋ยวเฮาอัดเบิดคักเฮาอัดสองห้าวนี่อย่ามันเนาะ
อืม
งัวเข้าก็บ่ได้กินหยังดอก
ไหนนี่นี่นะ
อยู่หั่นนะ
มันสองชั้นอยู่เด้หัวสองชั้น
อืม
เดี๋ยวชั้นนี้
มีงัวดอกงัวเล่านี่แหละเรามาเลยบ่เลย
เจ้าว่าอาการเราเป็นแนวใดมื้อนี้ไอ้เทิด เจ้าพอสิฮู้อยู่บ่
แล้วอยากนอนค่อยวะเมื่อคืนนี้เราไปได้นอนบ่
นอน
อ้าวลิ้นหูอยู่
นอนอยู่
การเป็นบิดเซ็งๆมันเป็นอองลองเองเลงตึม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 
อืม
เย็น
หูอยู่
เย็นไวเทิดกวนเรา
มุดมัด
เออแต่ว่าไอ้เทิดสะกิดเราเรื่อยเราบ่ได้นอน
เออมุนมัดแฮงบ่
สิไปหาสิซี
ในไหนมื้อนั้นคือห้อง
ไปค่ะ
เรามาแล้วได้
หากัน จะแซวอยู่มื้อน่ะ
หึ
คือห้องหากันอยู่ยวดอยู่
เดี๋ยวเอาตัวเห็นไปเอารถนะทิ่มรถไว้แล้วก็คืน
เออมื้อนั้นนะ
คนบอกไม่ได้ไปหลัดพระพุ่นเด้อว่ะเออว่ะ
ตัวเมียไปเอารถ
มึง
เออพอแล้วผมข่อยเห็นเพิ่นขี่รถถีบมามื้อน่ะ
มึงจะไปขึ้นได้แถวนั้นเหรอท่านเออบ่ขึ้นดอกสิไปถ่ายอยู่รถไปแล้ว อืม
ไปฮอดรถทับเนาะ
อืม
ไปละขี่มาโอ้เทิดนี่สลาดเนาะตัวเมียไปเอารถ
เนี่ยบอกให้ขี่มาแต่กลางคืนมันบอกขี่มา
เออ
ป้าไว้เห็นยังวะ
จอดไม่ใช่รถนะ
จอดไว้อยู่กลางโคก
ป๊าดตดีต่อคนบ่เอา
ทุกคนให้พี่ช้าง
งอนพี่จังเลยเนาะ
หากี่ซี่กว่ามันขึ้นเห็นกี่ซี่ก็ได้
เออกี่ซีไปขายหรือบ่กี่ซีฮะ
ใช่เพราะว่าจะคลิปของเพิ่นน่ะ
มันไปขายเลยดิ
บ่ได้ขายครับ
ขายแล้ว
ใช่
ขายแล้ว เอ้ยเนาะอู้พวกเดี๋ยวใช้ผู้เจ้าเพิ่นคือบ่มามัดใส่เถิด
อยู่เฮือน
บ่มัดใช่มื้อนี้นะ
มา
ทันได้มาเนาะ
มากินเขาว
มันยังบ่แพ้
เออมากินข้าวมัดเบิดมือว่าเพิ่นมัดน่ะได้จักให้เพิ่นมัดเบิดมือน่ะ
ใส่สองเท่าเรา
เออแล้วก็สิมัดช้าอยู่ดอกเนาะเราคนเฒ่าเนาะ
อืม
บ่แม่นวัยรุ่นคือแต่เฮากับเรามัดก็มัดพอน้อย แล้วข่อยบัดฮูบผู้จนสิชุดแถวมัด
อืม
มาแล้วบ่
กอดจนบ่หุ่มได้
อืม
ไอ้เถิดเด้
เขาตีโคนแล้วเนาะ
เออเขาโจมใช่รถ โจมใช่โจมใช่รถเลยข่อยบัดบ่ได้มัดน้อยเนี่ยคือแต่ลาวมัดแบบมัดหอบเดียว อันนี้เพิ่นเอามาสองหอบเอออันนี้นี่คอกตูบเข่าแล้วซื่อๆเนาะ
อืม
โอ้เป็นแนวนี้บ่ธรรมดา
ทีก็บอกเขา
หมดคมเลยเด้อจักสีก็ได้เพิ่นจ้างเท่าไรนี่เถิดเพิ่นจ้างเท่าไรมาตัด
พันห้า
พันห้าน้ำเมือกน้ำมันอยู่น้ำเพิ่น
อืมกับเขาว
กิน
ของชอบ
ข้าวน้ำอยู่น้ำเพิ่น
อืม
เพิ่นเลี้ยงเบิดเนาะเออหมดทงนี่บ่เจ้าตัดนะ
อืม
ป๊อด
โหดอีหลี
โอ้นั่นลีไอ้เถิดหับงานหนักกะลี
เนาะ อ้าวเราก็ได้ข้าวมากินพร้อมเด้
เข่ามีเข่าอีกบ่เถิด
เขาสองสอบ
โอ้เอาเข่าให้อีกช่องชอบโอ้จักมือแล้วมาตัดนี่เถิด
โอ้ยคันเราให้ตัดอันนั้นมันก็แล้วแต่หึงเลยแหละ
ผักอันฝนตกเนาะ
เรายันพ้นห้ำ
เออตัดหลายฝนห้ำกับบ่ตีแล้วเนาะ
อืม
เออมันมัดบ่ทันมันฝนห้ำ
มีบ่กระทุนในเทิดเดี๋ยวนี้ยิงนกกระปีดนี่
ทึ่งพวก
ทั้งเที่ยงพอ
อืม
โอ้ยนั่นน่ะ
สบายเพิ่น
ทางมันเปื่อน
อยู่เทิงเถียงแบบมีฮอดอัดสะป้องได้น่ะเนาะ
ไผ
เทิงเถียงเจ้าหั่นแหล้ว
มีบ่
ข้อยก็เห็นแต่ในคืนน่ะ
ยังอัศปองกินน้ำมา
แม่น
ของไผ
ปืนเดียกน้ำปืนลม
ปืนลม
ของอีนี่แล้ว
แม่นบ่ไอ้เถิด
สบายวิตาลีรับ
เราบัดรับอหลีเนาะอิตาลีรับบัดรับอหลีอยากนอนนี่เนาะเธอเนาะ
นี่พี่น้องเลย
คนปวดขวดไอ้เถิดถูก
ทีมงานกำลังนั่งเบิ่ง
เขาอยู่นี่เนาะ
เข้าแล้ว
เออเทิดผลเรื่อย
แล้วเจ้าพลก็คักบาดหนึงนี่ป้าตัดเบิดมือเลยเธอเด้ยจวดจวดชุนก็เข้าบ่ได้ขาดจังไงถ้าเบิดถังเมื่อเธอจังได้พักเทื่อหนึงนะป๊าดถังหนึงนะคอยเติมนะขอแล่นพักสองชามเทื่อได้
เนาะ
เมื่อย
อ่อนแอดีเดี๋ยวนะ
มันแดดได้
อืม
แม่นมันแหละบ่บอดเด้
มันแหละ
ทำให้เต็กแล้ว ตอนแรงแดดอ่อนแล้ว
ต้องตัดตอนคืนเลยเถิดเด้
เอาเป็นไห้ช่องไห้เลย
เจ้าเคยตัดตอนคืนบ่นี่
อืม
เออใต้โคมตัดตอนคืนน่ะ มันเย็นตัดไปแล้วเขาพอตัดวานนานแบบนะหรือว่าผู้เจ้าเพิ่นบ่ให้ตัดเนาะ
ตัดครับ
ให้ตัดบ่
อืม
เออเพราะว่าข่อยเคยตัดได้ตัดตอนคืน
นี่ส่งอยู่
อืมเอาตัดตอนคืนมันมันบ่แดดปานใดแปดเก้าโมงนี่สองสามชั่วโมงนี่ก็
มันนี่ก็ขึ้นหนึ่ง
โอ้
แล้ว
ถ้ากลางคืนแล้วมันเย็น
เย็นมันเย็น
หลายเติบเลยเนาะนี่เด่นผักหัวนี่
อืม
มาพอลูกแพทมานี่
อืม
ไอ้เด็กจอได้นะ
เอาของไอ้เถิดมันไว้เถิด
ไม่ใช่นะ
นี่แหละ
คักแท้เนาะ
อืมลองมึงดู
ปืนเรียกน้ำ
โอ้
อืม
ไอ้เถิด
ฮะ
ลองมึงดู
ต่อเพื่อนแค่แบบปีชื่อก็ว่าจังลองเป้ามันกำลังจนแป๊ดเลย
ทำไมยังน้อยตะกี้เป้าปี้ตลอด
แป๊ดแล้วได้ ดังกระแตดเด้
ฮะ
สมัยนี้ค่อยค่อยกับเป้าคือกันลูกให้ก็ดึงต่อปีมายั่วลูกกับเป้าแหละมิดแหละปีต่อเพื่องนี่บ้านเฮาเนาะแต่เฮาตะกี้ก็ยังจำได้เฮาให้พ่อแม่ยังเอายั่วเด้
แต่พอมือพอแพทย์ช้ำโปรตีนหมู่เนาะ
เห็นบ่ปี
เว้าความซื่อซะไอ้เทิดนี่เราเฮ็ดเป็นทุกอย่าง
เป็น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 เบิดไอ้เถิดนะเป็นเบิดทุกอย่าง
แม่ง
คนโหดให้น้อยเถิด
ดู
คนขยัน
เขายืมรถเนี่ยคันหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะเขาจะไปถ่ายอยู่ในชายเด้อ
เดี๋ยวเว้านะบอกนะแม่พ่อลูกแพทย์
อย่าเว้านะ
ว่าอะไรจะรอได้เดี๋ยว
อ่าฮะ
เมื่อยเท่าได้เลย
อย่าเว้าหนอ
เมื่อยแล้วเบาลิ้นเมื่อยแฮง
เห็นว่าเถิดเพิ่นจากมือป้าหมู่ได้นะ
เพิ่นบ่ได้ขี่รถมาบ่
เพิ่นบ่เอารถเพิ่นมาถ้าเพิ่นเอารถเพิ่นมาเพิ่นเมื่อแล้ว
เออ
เพิ่นขี่มาน้ำบ่บอดน้ำข่อยมื้อนี้นะเมื่อยแฮงเพิ่นว่ะ
ขาวโอเคเพิ่นเอารถขาวว่าแบบขับบ่เป็นเนาะ
เป็นโคตรกึ่งๆอยู่เด้
โอ้ย
เออคนอยู่ขับบ่ได้เป็นนะ
บ่วัดหาบ่อนเขาเลขเด้จากบิดจากกันเร่งว่าซั่น
ว่ามันก็ไวอยู่ก็แฮงอยู่แต่ว่าขับบ่เป็น
ไว้ แต่มันบ่ลึง
บ่เรื่องเด้เพิ่น
เกียร์ออโต้เนาะ
เอ่อเพิ่นขี่
แต่บ่มีค่า
ครั้งแรก
โหดลีพอลูกแผ่นนี่มีรถเกียร์ออโต้
โอ้ย
เพิ่นพักผ่อนบ่นั่นน่ะ
ไป
พักผ่อนบรรทมบรรทม
สบายฮะ
อ่า
อืม
เออ
มะข้อบ่มีน้อยเถอะเนาะ
อืม
โอ้ยอยู่ห่มมะข้อมะข้อมีนี่คักแล้วแหละ
ตำแจ่วทึบขึ้นแล้ววะ
ทึบขึ้นแล้วล่ะสดมะข้อไล่แล่นตามหลังกันลงสองสามในไปเลยบาทหนึ่ง
ไอ้ ไอ้เทิดผลนี่แล้วนี่ขึ้นกินข้าวบ่ไอ้เทิด
ขึ้นแล้วเรากินเรา
แล้วกินแล้วเหรอวะ
เราบ่ทันอยาก
ฮะ
ยัง
ใครเยอะแล้วแต่เจ้าได้
เอาแบบ
บอกว่าบอกว่าบอกว่าอยากกินข้าวบ่
ฮะ บ่แล
ไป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 ้
ช่วย
ว
ออกไปกินอยู่นอกพุ่นนะไปไป
เถิดกันอยากกินข้าว
กินข้าวบ่
บอกว่าจะกินข้าวเลยเถิด
บ่แล
เออ้
วข้อยหาก็กินผมออกมานี่
โอ้ย ชาวใบแล้วพายเข้าลงมานอนถ่าผัวเราจะกินกับผัวเราแล้วบัดยังญาติกินอยู่หั่นก่อน
ถึงญาติกินบ่ได้ได้
ผู้ใดสิญาติกินน้อยเถิด
กินนำกันนะ
บ่แล้ว
เด้
เดี๋ยวเราจะกินน้ำกันหลายคนละม้วน
เรื่อง
เพิ่นบ่กิน
เรื่องไอ้เทิดน่ะแล้วบ่คิดที่อยู่แล้ว
มันแซ่บเนาะ
ชาวใบคือกันบ่เคยกินที่ไอ้เถิดชาวใบ
ข้อยหาก็กินแล้วมากินนี่กินแล้วแล่นเข้ามานี่บ่ทันฮอด10นาทีซะว่าสิทันได้อยากแน่ใด
อืมพอแฝดก็เบาลื่นชบสืบไปเลย
ถ้าเจ้าอยากบ่อยากญาติ
เติบหนึงน่ะได้
ว่าแล้ว
กินเฮ็ดพี่สังน่ะเซานะ
พอโตอยู่ได้
นั่นแล้วก็ชวนกินบ่กิน
เพิ่นละกินแล้วก็มาเนาะ
แม่
ไปกินแต่เช้าพุ่นนะกินลวกหมี่กับเมียแต่เช้าพุ่นแล้วก็ออกมา
พอแว่กินในห้านในแคมทางแล้วบัด
แสดงว่า แขวละคลิปเนาะละผลเนาะ
บ่กิน
แก้วละคีบแล้วก็พ้นถึงแล้วพ้น
มันก็บ่ยากแล้วแบบนี้เนาะไอ้เทิด
อืม
คนเรื่อยก็ได้เป็นชิปคลิป
เอ้ย
อยากได้ก็ได้เร็วๆแล้วชัวร์ดีแหละว่าเคยเทิดเด้
จวดจวดละพุ่น
ไปแล้วไอ้สลีบ่ทันได้ยินความบ่พอแพทย์เจ้านะ
บ่ยังบ่ได้ยินจากความอันนี้
มันปืดตาพวกอยู่นะจะป่าใดพวกนี้สิเมื่อเด้เราหิวเข่าวแห้ง
มันไปหาขี้ซี่บ่เลยมันอยู่ในเถียง
ไปหากินสีหากะมานะ ได้หลายเติบ
ขยันเด้อทั้งผัวทั้งเมีย
โย่ คันให้ฮุบเข้าผัดเฮ็ดคือคนขี้คร้านนี่
เพิ่นสิจ้างบ่ฮุบเก่า
หุบเขานี่เพิ่นก็จ้างบ่
จ้า
เออ
เพิ่นจ้างเป็นมัดอืมเดี๋ยวนั้นหมดละ
จ้างเป็นไร่บ่หรือว่าแนวใดหุบ
วันแหละ
อืม สาวจันวัน
อยากกินต้มเป็ดเลยเด้
ฉะนั้นเห็ดเจ้า
เห็นเป็ดแล้วเลยอยากต้มรสไอ้นี่
สิซื้อเป็ดต้มช่วยเทิดกินบ่
บ่แล้ว
ยันว่าเนาะ
แม่น
เราแหดขึ้นหนวดยาวได้พอลูกแพทย์
เอ้า มันคือ
หันหน้าหนีเพราะว่าถามตั้งแต่
แขวมันคือบ่ซ้ำกันน่ะ มันหักบ่เถอะ
อืมแถวอันตัดอันนั้นเด้ตัดหญ้าในเฮือนน่ะ
ฮะ มันต่ำมาหินบ่
เออ
เออตำหิน
โอ้ระวังนะ
เออระวังเด้อระวังเด้อเฮาเว้าอยู่
อืมอ่ะโอเคพี่น้องเนาะถือว่าเราผลใกล้สิแล้วแล้วตอนนี้เนาะ
มันให้ประโยชน์และให้โทษในเฮาได้ ตัดตับมันหักต่ำเบกต่ำหินมันพ่งใส่แข้งใส่ขาเจ็บได้
อ่า บ่าวลีสิได้ขอโตวก่อนบาทนี่ พี่น้อง
แม่พอแผกกันจะจบคลิปเพื่อกัน
อย่าหนา
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
อย่าพาวนะ
จะได้จบคลิปลงไหนพอน้องแฝกกันอ่า
เนาะไอ้เทิด
เถิดบ่จบ
เรียบร้อยเถิดคน
ได้แล้วเถิดนะนะ
อ่ะ
โอเคพี่น้องเนาะจะได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสบายดี
ให้สิพาจบคลิปเนาะไอ้เทิด ค่อยบ่เห็นจบ เอาใบแล้วเอาผ้ากวมหัวแล้วนอนละ
หึ
เอาใบแล้วซักเสื้อกวมหัวแล้วนอน เราบ่สนน้ำไผอีกโอ้
อีบ้าเฮ้ยไปซ้ามันแหล้ว
เราเมื่อย <laughs> เราอันนั้นเราเมื่อยแฮงเด้ เราอันไปหากิซี
แต่ว่ามันมึงอะไรมันบ่อัดหัวไปจัก
แบ้จังเขากินหมกทั่วเนาะ
แม่นแม่นแม่นนั่นเถอะเดี๋ยวต้องมีผู้ใดผู้หนึ่งเข้าไประบ่อัดทั่วแบ่จะเข้าไปกินทั่ว
เบิดหมกทั่วเนาะ
บ่มีเลยเกลี้ยงเลยก็เข้าไปมื้อน่ะหาเบิ่งเออ
ค่อยก็ไปเบิ่ง
ที่ว่าเจ้ามีอันเจ้ามักแตงน่ะเป็นลายมากอยู่
แม่บ่กินเชยเนาะ
มักแตงน่ะบ่พอเห็นอยู่ผักกันยัง
ควงขนาด
ผักหอมกันยังยังเบิดแต่มีแต่มักทั่วนี่ตัวแว่มักนี่
ก็ผัก ผักกะเพราก็ยัง
ผักกะเพราผักอย่างอื่นน่ะยังเบิด
อาตู้ผักแพรวยัง
มีแต่มักทั่วนี่บ่มีฮอดใบเลยเด้จักบ่มีใบจักกลางเลย
มันบ้งกินบ่จ้า
บ่แม่น
บ่
เครือยังเกือบเบิด
คืออันยังเกือบเบิดแล้วนี่
เนี่ยมันหมักกระโดดเนาะ
เป็นลายได้เถอะบ่ได้มือปีจักเทื่อบ่
อืม
บ่ได้
หมากหมากมีกนะมันกินเบิด
มากมันก็ลายได้ค่อยเห็นได้ตะกี้น่ะ
อืม มีโจรชี้ขาบุกบ้านไอ้เทิดบ่
ไม่ใช่
แบ้เฮ้ย
หลายตะกี้น่ะก็เห็นอยู่
อืม
แม่ไผ
บ่ยอมคุยกับไผเนาะสบาย
อย่าเล่าแล้วเราอยากนอนหน่อยเถอะเนาะอ๋อบ่บอดหักมา
กินมักแตงกันเถอะอย่างนั้นนะฮะ
เอามากินแล้วนะโอ้ย
พอปิดมาให้เทิดบัดสิมากินมันแนว
นี่เถียงไอ้เถิดบ่นี่
อ่าเอามากินเอามา
อ่า
ป้อหลายหมากเฮง
กิน
อ้าวเจ็ดเป็นหมากพุ่นแล้ว
แม่ก็เห็นลายอยู่ก็เห็นบ่ได้ปิดได้มื้อน่ะ
ใช้ทุกอย่างนะ
หมากชุกก็มีได้
ใช้ทุกอย่างให้เธอ
มีข่อยบ่ได้ปิดหมากสุกมัน
ไอ้เด้อได้หมากชุกก็มีได้
สุกเลย
เอ้อ
อืม
โอ้
หมากแตงยาวหน่อย
หมากทำบีแข้งนี่หน่วยมันสุกอะ
ว้าตัวว่าเด้อ
ใหญ่แฮง อลีมันสุกแล้วเป็นอย่างอย่างใหญ่หมากแตงกวานะ
เจ้าคือบ่ให้เธอจะนี่มาวัด
ยังแล้วว่าจะขึ้นตามกินกับลาวอยู่เถียง
เห็นบ่
อ่า
จะบ่รถไปบ่เนาะ
อ่า
อืมไว้เราต่ำเอาซะ
ตำใส่หมักแตงเนาะตำใส่หมักทั่วเนาะไอ้เทิดอ้าแต่พวกนี้มันหลักกินหมักแตง บ่เทิดเบิดเป็นบ่แบบนี้
เอาให้ชาวไปดีกว่า
นะ
แสง
แหล้วเราบ่เอาเนาะไอ้เทิดให้ไว้ให้เทิดให้คนบ่เอา
นะบอกดิ
อืม
โมงอยากได้ยังสิให้อยู่เนาะ
อืม
โอ้ย
ไว้ไว้ให้เทิดบ่เราอยากได้พี่แหล้ว
เรียบร้อยบาดนี้จักไม่ตัดน้องอกไอ้เธอเน็ตคักปันยังหน่อยเถอะเนาะคักไปพี่น้องคักไอ้เธอ
ผักสะแงงนี่ เกิดทั่วไปอหลีนี่เนาะ
แม่นบ่
แม่น
หญ้าเฮ้ยมันก็เกิดทั่วที่แล้วหญ้า
หญ้าชนิดนี้บ่
อืม อืม
ผักขะแยงผักคาด เนี่ย
แดดบ่แดดไอ้เทิดใส่เสื้อกันสั่นในบ่ตัดน่ะป๊าดตะ
ขะยาวมันเปียกนะ
อืม
ฮ้อนแฮงเด้นะ
อืม
มันยังได้ไปเชื่อมไม้ลายเทื่อแล้วบ่อันนี้นะโค้งมันนี่
เชื่อมไม้เท่านึงเลย
เอาหน่วยก่อนพอไหม
ฮะ
หน่วยกินก่อนมาให้ก่อนนะ
อีพอนตัวนี้วะ
เด้อจงไว้มันกะบ่จำเป็น
เอาตัวนี้ให้เทิดกินตัวนี้เอาจงไว้ตามมาหนึงมาปักใหญ่หนึงให้เทิดลองเบิ่ง
อืม ลายเนาะ
แม่น
เจ็ดหน่วยข่อยปิดมา
ถ้าเบิ่งมันเป็นดอกนะ
อืมฮึเจ็ดหน่วย
อืม
จะไปจะ
พอเห็นลายอยู่มั้ยน่ะ
จะแวะกินบ่
ยันแบกกินเพียงยันมันแก่ปิดมาให้เทิดเฮ้ย
คอยเข้าไปช่องเบิ่งกันซื้อ พอเด็ดแต่พักซื้อมือน่ะ
คนนี้เราบ่มีเวลาเขาเลยปิดมา
กระเป๋าเล็ดน่ะ
เบิ่งไอ้เทิดกินก่อน
ให้แล้ว
คนเท่านั้นบ่มีบางเนาะคนเท่านั้นเนาะ
คิดมาไอ้เทิดไอ้เทิดกินก่อนยำบวบๆอยู่
ฮะ มีแต่เขาเจ้าบ่เอาเด้เธอเลย
ฮะ
เราบ่เอาป้าเพิ่นก็เบิ่งให้อยู่ป้าสอนแล้วเบิ่งแล้วอัดหัวอันหยังให้อยู่คนข้างๆแล้วเพิ่นเบิ่งอยู่ผักหอมน่ะงามอยู่จักหน่อยมันออกดอกแล้วผักหอมน่ะผักกาด
เก็บกิโลเดอร์ว่ะ
บอกเล่าคือป้าสอนนี่กะเนาะ
อืม
ว่าผักมันใหญ่เด้เอาเพิ่นเพิ่นอาศัยเฮาเฮาอาศัยเพิ่นนั่นแหละอยากใจแจ่วใส่จุกะเด็ดเอาเด้อเด้อดกเอาผักหอมกะว่าไป
มาพี่น้องเอ้ย
นั่นนะ เอาอยู่ใกล้กันเนาะ
คลิปนี้ก็ได้
อืม
หักแพงกันไว้
สิได้จบคลิปเพียงซ้ำนี้แล้วสนะ
เอาบ่อยู่เนาะอยู่แล้วก็เอาเนาะ
พี่น้องเอ้ย นั่นแหละทีมงานก็ได้
นอนบ่อยู่
อืมโอเคพี่น้องโอเค
โอเคเรื่องไหน
อย่างไรก็ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮง
จบคลิปนี้ละพาข่อยเมื่อเด้อ ขอร้องละ
ก่อนจะได้อัน
บ่กินน้ำ
แมน
นั่นวะ
นั่นบอกว่าจบคลิปละพาข่อยเมื่อเนี่ย
ถ่าข่อยก่อนเลย
อืม
เมื่อคือกันแล้วเจ้ากะ
ข่อยก็จบคลิปก่อน
อืมเอาโอเคซะ